อันนี้คุณชูศักดิ์ดีกว่าชูศักดิ์สิรินิน
คุณชูศักดิ์สิรินินเนี่ยนะครับพูดถึงเรื่อง
ผู้น่าสงสาร
<laughs> เป็นรัฐมนตรีที่ไม่เห็นว่าทำอย่างอื่นเลยนอกจากเนี่ยใหม่นิรโทษกรรมก็
กับยุบพรรค
รัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยนะ
ตามสามเรื่องนิรโทษกรรม ยุบรัฐธรรมนูญแล้วก็ยุบพรรคสามเรื่อง
ยุบพรรค อาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยตอบคำถามเรื่องที่นายเรืองไกรลิขิตวัฒนะนะครับพลังประชารัฐเนี่ยไปร้องกกต.เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับให้มีการตรวจสอบนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกรณีปล่อยให้นายทักษิณอดีตนายกครอบงำตามมาตรา 28 โดยบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าดั้งเดิมอย่าไปติดกับอะไรมากมายก็เคยชี้แจงไปแล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายท้ายที่สุดหากเห็นว่ามีข้อมูลอย่างไรก็ส่งคำร้องมาเราก็ชี้แจงกันไปก็ยืนยันไปว่าไม่ได้มีการครอบงำก็เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ส่วนได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งข้อกฎหมายและฝ่ายกฎหมายเอาไว้แล้วหรือไม่เนี่ยนะครับนายชูศักดิ์บอกว่าตอนนี้ยังไม่เห็นคำร้องเลยว่าเป็นยังไงใครร้องบ้างเรายังไม่รู้ทั้งนี้จะมีมาตรการทางกฎหมายอย่างไรเนื่องจากช่วงหลังมีนักร้องจำนวนมาก อาจจะมีมูลบ้างไม่มีมูลบ้างควรให้มีหลักฐานชัดเจนมีความน่าเชื่อถือหรือไม่เนี่ยนะนักข่าวถามนายชูศักดิ์ก็บอกว่านี่ไงผมถึงบอกว่าต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบต่างๆหลายเรื่องต้องสังคายนากันยกใหญ่
อืม
ก็อันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่ามันต้องปรับเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องกฎหมายประกอบเรื่องอะไรทั้งหลายต้องสังคายนากันยกใหญ่
อืม
แต่จริงอยู่ขณะนี้มันก็มีกฎหมายอยู่แล้วเช่นคุณไปร้องเท็จมันก็ต้องรับผิดชอบ เรื่องฟ้องเท็จเรื่องร้องเท็จมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย มันต้องปรับกระบวนการทั้งหมด ซึ่งมันเกี่ยวอะไรก็เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเกี่ยวกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวอะไรทั้งหมด ถ้ามันไม่ปรับตรงนี้ก็ลำบากเราก็จะสารวนอยู่กับเรื่องแบบนี้
ในส่วนของเพื่อไทยที่เป็นผู้ถูกร้องฮะตามกฎหมายแล้วมีอำนาจในการฟ้องกลับไหมฮะถ้าคดีถูกยกไปอะไรเงี้ยครับ
มีอยู่แล้ว กฎหมายปัจจุบันมันก็มีอยู่แล้ว
แล้วเรา คิดมุมนี้ไหมครับ
ก็แน่นอนนะฮะแน่นอน <laughs> ก็ดูกันเพราะว่ามันมากมายก่ายกองแล้ว มันกลายเป็นประเด็นที่ น่าเบื่อหน่าย ของสังคมเหมือนกับที่ผมเคยพูดอะมันเดินหน้ากันไปไม่ได้สักทีมาหยุดอยู่กับเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่องเหล่านี้ เราจะใช้เวลาบริหารประเทศกันบ้างก็ มาจมปลักกันอยู่แบบเนี้ย
แสดงว่ามีโอกาสที่เราอาจจะฟ้องกลับ
อันนั้นดูว่าเกตาสุลงกรอิสระก็ว่ายังไง
ครับนักข่าวถามว่าดู จากหลายคำร้องที่ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญและกกต.เนี่ยมั่นใจหรือเปล่าว่าจะไม่ถึงขั้นยุบพรรคเพื่อไทย
มันไม่เกี่ยวหรอกครับไม่เกี่ยว
ทั้งศาลรัฐธรรมนูญและกกตด้วย
คืออย่างนี้ครอบงำเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องแทรกแซงสั่งการ จนคณะกรรมการบริหาร จนบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยสมาชิกเนี่ย ไม่มีอิสระ ในการบริหาร ผมก็บอกไปแล้วว่าใครมาสั่งการอะไรอะ ตอนเย็นมีมติแบบนี้ พูดกันแบบนี้เช้าเราก็บอกไม่ใช่ เราเห็นอย่างนี้มันก็ชัดเจนอย่างเงี้ย
นะครับก็
อืม
คืออันนี้คือประเด็นที่ทางเพื่อไทยเขาจะยกขึ้นมาต่อสู้เมื่อวันก่อนสุทินคลังแสงนะแต่นี้ไม่ได้เป็นบิ๊กแล้วนะเป็น
อืม
small แล้วนะ
อืมอืมอืม
บอกว่า ถ้าครอบงำจริงเนี่ยก็ต้องเป็นชัยเกษมสิจะมาเป็นแพทองธารได้ยังไง
เถอะ